เดี๋ยวมื้ออื่นยายค่อยสิทอด จ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ มื้อนี้ยายทิวนิวก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสาน มื้อนี้ยายทิวนิวก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานจ้ะฝาก ผู้สนับสนุนคลิปคุณยายนำเด้อจ้ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายในเด้อช่วงนี้เพื่อนๆเอ้ย <laughs> ช่วงนี้กะคันบ่ทันได้ไปฮอดไปถึงบ้านใดก็จะฟ้าวว่ากันเนาะจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้ยายก็มี หลายอย่างหลายแนวของก็กลับมาจากโรงพยาบาลจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ยายก็ยุ่งอยู่โรงพยาบาลแน่ พอดีคุณสามีเพิ่นไป หลายอย่างหลายแนวของก็กลับมาจากโรงพยาบาลจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ยายก็ยุ่งอยู่โรงพยาบาลแน่ พอดีคุณสามีเพิ่นไปพางอยู่จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมากินลำไยทิวนิ้วเด้อจ้ะเพื่อนๆได้ลำไยพร้อมเนาะจ้ะ มีลำไยพร้อมได้หลายอย่างหลายแนว อย่างเนาะจ้ะ ก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่ช่วงนี้ อย่างอยู่จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมากินลำไยทิวนิ้วเด้อจ้ะเพื่อนๆได้ลำไยพร้อมเนาะจ้ะ มีลำไยพร้อมได้หลายอย่างหลายแนว รอบสุดท้ายก็เยี่ยมหาโมงฮอดทุ่มหนึ่งกว่าสิฮอดบ้านก็สองทุ่มเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะจับไม้จับมือกันไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ยายก็เฮ็ดอัดไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดจ้ะฝาก ผู้สนับสนุนคลิปคุณยายนำเด้อจ้ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายในเด้อช่วงนี้ย่างอยู่จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมากินลำไยทิวนิ้วเด้อจ้ะเพื่อนๆได้ลำไยพร้อมเนาะจ้ะ มีลำไยพร้อมได้หลายอย่างหลายแนว มื้อนี้ยายทิวนิ้วก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสาน รอบสุดท้ายก็เยี่ยมหาโมงฮอดทุ่มหนึ่งกว่าสิฮอดบ้านก็สองทุ่มสานเนาะจ้ะเพื่อนๆไส้กรอกอีสาน นี่จะเป็นซาลาเปาจ้ะเพื่อนๆซาลาเปาใส่เข้มเนาะจ้ะ ยายทิวนิ้วก็จะได้เข้า จ้ะ หน่อไม้ไล่ก็แซ่บแซ่บอ่อนๆ อันนี้ยายบ่ทันได้ทอดเด้อจ้ะเพื่อนๆอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆถามมาแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะแซ่บๆเด้อยายซิมก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นยายค่อยสิทอด จ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเอ้ย <laughs> ช่วงนี้ก็คันบ่ทันได้ไปฮอดไปถึงบ้านใดก็จะฟ้าวว่ากันเนาะจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้ยายก็มีเดี๋ยวมื้ออื่นยายค่อยสิทอด จ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมื้ออื่นยายค่อยสิทอด จ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายทิวนิ้วก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานอยู่จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมากินลำไยทิวนิ้วเด้อจ้ะเพื่อนๆได้ลำไยพร้อมเนาะจ้ะ มีลำไยพร้อมได้หลายอย่างหลายแนวไข่นกกระทา อันนั้นก็จะเป็นไก่ทอดจ้ะกับไก่บ่มีกระดูกเนาะจ้ะเพื่อนๆของมักเด็กๆ <laughs> ได้หลายอย่างเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ช่วงนี้ก็คันบ่ทันได้ไปฮอดไปถึงบ้านใดก็จะฟ้าวว่ากันเนาะจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้ยายก็มีเดี๋ยวมื้ออื่นยายค่อยสิทอด จ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะจับไม้จับมือกันไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ยายก็เฮ็ดอัดไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมากินลำไยทิวนิ้วเด้อจ้ะเพื่อนๆได้ลำไยพร้อมเนาะจ้ะ มีลำไยพร้อมได้หลายอย่างหลายแนวผ่าตัดเนาะจ้ะไปผ่าตัด ยายก็ต้องไปโรงพยาบาล เพิ่นให้หมอให้เยี่ยมมือละสองรอบยายก็ไปมือละสองรอบเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะจับไม้จับมือกันไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ยายก็เฮ็ดอัดไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดยายเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า เฮงๆปังๆทุกบ้านเด้อจ้าสวัสดีจ้า อยู่เด้อจ้าเพื่อนๆถามมาแซ่บๆนำกันเนาะจ้าเพื่อนๆนี่จ้าแซ่บๆเด้อยายซิมก่อน ทำอะไรก็แซ่บแบบ อ่อนๆ อันนี้ยายบ่ทันได้ทอดเด้อจ้ะเพื่อนๆจะเป็นหน่อไม้จ้าหน่อไม้ต้มใบยะนางพริกกะปิจ้าเพื่อนๆหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อแล้วก็ได้มะม่วงดองน้ำนะจ้ะได้มะม่วงดอง อันนี้ไข่นกกระทาจ้ะเพื่อนๆน้ำนะจ้ะได้มะม่วงดอง อันนี้ไข่นกกระทาจ้ะเพื่อนๆน้ำนะจ้ะได้มะม่วงดอง อันนี้ไข่นกกระทาจ้ะเพื่อนๆยังเนาะจ้ะ กับเขาออกโรงพยาบาลอยู่ช่วงนี้ มื้อนี้ยายทิวนิ้วก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสาน ไปไปโรงพยาบาลมือละสองเที่ยวเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะหวัดดีเด้อจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายทิวนิ้วก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานเนาะจ้ะเพื่อนๆไส้กรอกอีสาน นี่จะเป็นซาลาเปาจ้ะเพื่อนๆซาลาเปาใส่เข้มเนาะจ้ะ ยายทิวนิ้วก็จะได้เข้าจ้ะฝาก ผู้สนับสนุนคลิปคุณยายนำเด้อจ้ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายในเด้อช่วงนี้ จ้ะ ยายเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เฮงๆปังๆทุกบ้านเด้อจ้าสวัสดีจ้า หน่อไม้ไล่ก็แซ่บแซ่บอ่อนๆ อันนี้ยายบ่ทันได้ทอดเด้อจ้าเพื่อนๆจะเป็นหน่อไม้จ้าหน่อไม้ต้มใบยะนางพริกกะปิจ้าเพื่อนๆหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อแล้วก็ได้มะม่วงดอง หน่อไม้ไล่ก็แซ่บแซ่บอ่อนๆ อันนี้ยายบ่ทันได้ทอดเด้อจ้าเพื่อนๆย่างอยู่จ้ามื้อนี้ เดี๋ยวมากินลำไยทิวนิ้วเด้อจ้าเพื่อนๆได้ลำไยพร้อมเนาะจ้า มีลำไยพร้อมได้หลายอย่างหลายแนวมันไก่ทอดน้ำจ้าเพื่อนๆข้าวมันไก่ทอด อันนี้ก็จะเป็นผัดสปาเกตตี้นะจ๊ะสปาเกตตี้อันนี้ก็ จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นยายค่อยสิทอด จ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ผ่าตัดเนาะจ้ะไปผ่าตัด ยายก็ต้องไปโรงพยาบาล เพิ่นให้หมอให้เยี่ยมมื้อละสองรอบยายก็ไปมื้อละสองรอบ มื้อนี้ยายทิวนิ้วก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานเดี๋ยวมื้ออื่นยายค่อยสิทอด จ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆอีสานเนาะจ้ะเพื่อนๆไส้กรอกอีสาน นี่จะเป็นซาลาเปาจ้ะเพื่อนๆซาลาเปาใส่เข้มเนาะจ้ะ ยายทิวนิ้วก็จะได้เข้า มื้อนี้ยายทิวนิ้วก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะจ้ะเพื่อนๆได้หน่อไม้ไล่อ่อนดีดีจ้า นี่ก็เป็นไส้กรอกอีสานจะเป็นหน่อไม้จ้าหน่อไม้ต้มใบยะนางพริกกะปิจ้าเพื่อนๆหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อแล้วก็ได้มะม่วงดอง หน่อไม้ไล่ก็แซ่บแซ่บอ่อนๆ อันนี้ยายบ่ทันได้ทอดเด้อจ้าเพื่อนๆ หลายอย่างหลายแนวของก็กลับมาจากโรงพยาบาลจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ยายก็ยุ่งอยู่โรงพยาบาลแน่ พอดีคุณสามีเพิ่นไปอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆถามมาแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะแซ่บๆเด้อยายซิมก่อน ธุระ